สวดคาถาก่อนที่เขาบอกอ่ะ
ก็จะเป็น
โอมอุงอิงอุงอิงเพียง โอมอุงอิงเพียงเฮ้ยโอมอุงอิง
ไปแล้วไปแล้ว
เอาโทรศัพท์มา
เอ
เอาโทรศัพท์มา
อไม่กลัวแล้ว
บ่กลัวเพราะว่าโลกนี้รู้จังหวะหรอไง
รู้แล้ว
พี่น้อง
เอา ตายแน่ละตายป้าป๋าแน่ห้าแดกดาก
ป้าป๋าอย่าไลฟ์บ่หอดถ่ายคลิป
อยากทายอยู่เดิแต่ว่าแบตเบิด
โอ้โอ้ย มันมันแค่แน่ละบัดนี้
ป้า
สาธุลูกหลาน
โอ
ใช่เนี่ย
เดินทาง
ไม่จับ
ใช่
ปลอดภัย
เสา
แล้วเนี่ย
เด้อโอพายุไร
ม อุงอิงอุงอิงเพียง
เอออีกรอบ
โอมอุงอิงเพียง
เออ
โอมอุงอิงเพียง
โอ้ย มาเพียงคักแท้
ถ่ายไป
ขอจับเหล็กก่อนเด้อ
ตอนนี้ยังบ่สั่นดอกบ่ได้ลงทะเล
บอบอบอมันมันบอซ้ำ
มันมันชินแล้ว
มันชินละ
ไม่เป็นไร จับข้างๆก็ได้จับเรา
รีตนแต่ไอไอที่แล้วให้แล้ว
ปวดเท่ากระสิ
ยาน
มันตื่นเนาะ
เครื่องเท่ากระสิไปปุ่นละ
บอสโจก็ไห้ว่าสันบอสโจก็เกิดเสียหายว่าสันงานหลาย
เรายานหัวใจแล้วไอ
โอ้ยตอน
แต่ว่าต้องแต่
ที่หัวใจเต้นแบบ
ขึ้นมา
แต่ว่าต้องจับนะ เพราะว่ามันจะได้มั่นใจ
เขาบอกว่าขากลับนะแกพี่เอาเอากระเช้ากระจกเด้อกระเช้ากระจกเออ
โอ้แค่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 
เมื่อกี้ลงมาปุ๊บไม่เอา
ถ้ากระเช้ากระจกเขาบอกขึ้นเด้อสิบอกให้อีหลี
ไม่เอา
มันเห็นพื้นดิ
มันเห็นผืนเป็นตะหยาดโอ้ย
เอาระวังตก
แต่มันก็โอเคกว่าตอนมานะ
เออ ตอนมาเรายังไม่เคยเจอไง
แต่มันแต่มันก็สนุกดีนะ
โอ้
ถึงว่า
ถ้าท่ายอยู่
นี่ถ้าถ้ามองอย่างนี้โอเคอยู่แต่อย่ามองไปทางนู้น
นี่มองข้างไปตรงนู้น
ไม่ ที่เราเห็นในทีวีนี่มันมีที่เดียวนี้ใช่ไหมที่เป็นกระเช้า
ใช่ครับ
ประเทศอื่นมีไหมแบบนี้นิวซี
มี
มีครับ
สวิตเซอร์แลนด์นิวซีแลนด์ก็มีใช่ไหม
มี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 เยอะ
มีประเทศไทยนี่แหละไม่มี
ประเทศไทยหุบเขามันไม่ได้นะไม่มีอะไรน่า
หุบเขา
เขาอยู่เทิงภูเขาหมดเลยนี่
สนใจ อุ้ยมันก็สูงโพ
อันนี้ยังดีนะ ถ้าไปเกนติ้งนะ
มาเก๊า
ยิ่งกว่านี้อีกไม่กล้านั่งอย่างนี้เลยอะสั่นเลยอะ
หุบอ่ะประเทศไทยเป็นแต่นี่รถกระเช้าขึ้นอย่างนี้
เออ
รถกระเช้าขึ้น แต่ไม่สูงมากประเทศไทยอ่ะ
อันนั้นปีเสียหันหน้าใส่กันเราจินตนาการมาก
ในปีเสีย
มังกรเหรอ
โอ
มังกร โอ้
ยอีผากเอ้ย
้
ไม่ใช่ ไม่ใช่อยู่ข้างล่างนู่นอยู่ก้อนเมฆปุ่นก็ยังว่าจินตนาการก็ยังว่า
โอ
อ๋อเขาจินตนาการอันเมฆก้อนเมฆ
้
อ๋อ นี่เห็นปะ
เออ
คนคนอยากได้ปีเสียไงเราไม่ได้
เสียอยู่ใส่
เมื่อกี้ก็ก็
อันนี้อะไรเนี่ยนี่นี่นี่อันนี้อะไรกระเช้าอะไรเนี่ย
โอ้ยขอบคืนเด้อนี่
กระเช้า
กระเช้าสีดา
ของไอ้นั่นของไอ้เจ้าหน้าที่เขา
สวัสดีครับพี่น้องครับ
มันเก่งเนาะมันกล้า
โอ้
นะครับเรา
ยืนอย่างนั้น
ยเครื่องขึ้นแล้วน่ะ
ก็
แต่ยังว่าเขาทำงานทุกวัน
เขาก็ชินแล้ว
ลงมาแล้วก็สิกลับได้อบ่ที่นี่
ไม่ฉันก็กล้ายืนอยู่นะ
นะครับ
นี่
ตรงนี้แหละ
มา
นี่เห็นบ่
กินลมชมวิวไปฉันชอบ
เห็นบ่เขาเห็ดเขาเห็ดเป็นหยังที่สะพานโค้งเป็นหยังคือไปเห็ดตรงไปเลย
ภาพบรรยากาศ
อืม
เพราะว่าเขาเห็ดอะมันคือมังกรไง
ครับพี่น้องนะครับ
เขาก็ดีไซน์ไง
อืม
ภาพบรรยากาศครับพี่น้องนะครับ
นี่เครื่องขึ้นอีกแล้วนี่
ภาษาบ้านเฮาก็สิว่างูเนาะ
อันนี้ ตอน
สวยมากเลยนะ
ขึ้นไปนะครับตอนขึ้นไปไหว้ก็เห็นแล้วนะครับสำหรับ
บรรยากาศ ยายไรไม่กลัวแล้วครับผม
ก็เริ่มโอเคอยู่เพราะ
อ่า
ยายไร
ว่ามัน
อุโมงค์ใต้น้ำของเรานะครับอันนี้คืออุโมงค์ใต้น้ำรถวิ่ง
คืนนี้จะไลฟ์ประมูลตุ๊กตาน้องทำบุญ
อ๋อ
ลงไปนะครับ เห็นแต่อยู่ในอันโทรทัศน์ครับพี่น้องนะครับวันนี้เห็นแล้วนะครับ
สิบสามสิบสามไปวันเกิดสิบสามเช้าน่าจะเดินทาง
เห็นแล้ว เนี่ยนะครับ แล้วส่วนทางด้านนี้
ไปจักโมงเจ้า
นะครับ
ก็ไปพร้อมกันตัว
เนี่ยนะครับ
เอารถตู้คันใหม่ไปเลยบ่
เฮาลงพร้อมกัน
มุเจ้าสิตื่นติ
ผมก็
คนไปตั้งแต่ตีห้าหกโมงพุ่น
กระเช้านี้คักขนาด
มุเจ้าสิตื่นจักโมง
ครับมีแต่ชายแท้ครับ กระเช้านี้
เบิ่ง
ชายแท้
อ๋อเหรอ
เบิ่งไว้เรื่อยๆ
โดเรมอน มาเบิ่ง
เธอเธอดูสิว่า
เบิ่งสูงครับพี่น้อง
ไอ้ไอเนี่ยฮวงซุยเนี่ยใช่ไหมฮวงซุย
สูงมากเลยนะครับ
เออเออนี่
เธอว่า เนี่ยเท่าไหร่
อุ้ยโดเรมอน
สูงมากๆเลย
เออ
อยู่บนนี้ต้องรวยมากนะฉันจะบอกให้ต้องรวยมาก
สูงมากๆเลย ขึ้นมาฝังอยู่ทั้งนี้แล้ว
ถึงที่โอ้
ๆขึ้นมาฝั่งอยู่ทางนี้
อุ้ยโดเรมอนน่ะ แล้วใครนั่งอ่ะ
อุ้ยแบบดูน้ำตก
ปิดหมดเลยนั่นน่ะ
ใช่ใช่ใช่
อุ้ย
สูงมากๆเลย
เนี่ย
ว่าเขาปีทางเราแต่ว่าเขาเรียกเห็นอยู่
ครับพี่น้อง
กี่พันล้านเนี่ยเนาะกี่ร้อยล้านเนี่ย
มันมีอันหนึ่งยกคู่เอ
ไม่มัน
อันนี้คือ
อันหนึ่งอยู่ไตอันนี้เฮาอยู่ไตกระเช้าเฮา
เส้นทางที่ว่า
ไทย
ผู้ที่เพิ่นมาบนไว้เนาะนะครับบนบนว่าสิย่าง
ห่วงซุยห่วงซุย
ก็ใช่ไง
เนี่ยอยู่ข้างล่างเนี่ย
ย่างไปไหว้
ข้างล่าง
สุสานใช่ไหมน่ะ
นะครับย่างขึ้นไปไหว้
นี่ดูง่าย อันไหนที่เป็น
ไม่เขาซื้อ
อัน
อันนี้
ไม่
ไหนที่มันเป็นกระจกใส่ทั้งอัน
ซื้อซื้อเหมือนที่อยู่เลย
เขาต้องขี่เฮลิคอปเตอร์มาเชื่อ
ใช่
ซื้อ
ไหม
ต้องมีต้อง
ซื้อเหมือนบ้านเลย
ต้องรวยมากเลย
ต้อง
ใช่
นะเนี่ย
ขี่เฮลิคอปเตอร์ขึ้นมาเฮ็ดดินี่
แพงกว่าที่สร้างบ้านอีกเขาว่า
โอ้ยแพงกว่าแล้วเนาะ
นี่นะครับ อันนี้คือเส้นทาง
นี่ทางเดินเดินขึ้นนี่เลย
คือเส้นทางที่ที่คนเพิ่นบนไว้นะ
เอาเธอคิดเบิ่งว่า ห้องยุคติดห่างที่พี่ใช้สี่เบิ่งน่ะ ห้องละสามสิบล้านบาท
คนคนคนที่บนไว้ว่า
สามสิบล้านไทยบอก
แมน
จะเดินขึ้นมาไหว้ใช่ไหม
ห้องน้อย
สามสิบล้านบาทกับประมาณ
แม่นบ่
ไม่อะไรนะครับ
ล้าน
สิบล้าน
สิบล้านเขา
อันนี้คือทางที่แบบเป็นเป็นคนที่เขาบนไว้ว่า
เจ็ดล้านเจ็ดล้านแปดล้าน เจ็ดล้านแปดล้าน
ใช่คน
ถ้าสำเร็จแล้วจะเดินมาขึ้นมากราบมาไหว้อย่างนี้ใช่ไหม
อืม ใช่
อันนี้คือเส้นทาง
จิมด้ามีมีอยู่กรุ๊ปหนึ่งครับบนสำเร็จแล้วเขาจะมาเดินแต่นี่บอกกับพี่ชายแล้วว่า
ป๊าด
นี่เดี๋ยวจะรออยู่ข้างบนให้ลูกค้าเดิน
มันถ่ายข่อยมันบกมันบกมันบก
มาเดินด้วยกันไม่ไหวหรอกตายก่อน
นี่พี่น้องนี่นะครับ
สองเลย เห็นบ่นี่
เอาผ่อนไทยให้อีพอละก็ไทยแต่อีพอตัวเนาะ
อันนี้คือทางเดินนะครับ นี่นะครับ
โอ้กระทายวิวตัว
นี่พี่น้องนะ
เอาบ่
มาทายกูอย่าง
ครับ
ๆถ้ามาฮ่องกงน่ะก็คิดเป็นเงินไทยเฮาบ่ได้แดกหยัง
โอ้
แม่น
สุดยอดนะครับกระเช้าไฟฟ้า
ได้กินอิหยังเลย
ผมก็สิเบิ่งไว้นี่แหละผมสิไปเฮ็ดที่ต้นแดงกับต้นดูอยู่หน้าผม
เออทายไปทั้งผลป้อมแปมเออให้ออมแอมน่ะทายให้พ่อออมแอมเออ
มาเดี๋ยวหนูจับให้มา
เออ
สลิงเส้นหนึ่งนี่สิลงทุนจักบาทเนาะพี่น้องนะครับ
บางกล่องละพุ่น เอ อออมแอมดีมากเลยอ่ะ
เราคิดเป็นเงินเหรียญบ้านเขาพร้อมนะ
จนถึงนะออมแอมนะจนถึง
บ่แม่ หมายถึงว่า
ครับครับ
เลยนะ
ไอ้
ครับ
นั่นล่ะ
อันยองใส่หมูดิ
ไอ้สิไปเฮ็ดอยู่อยู่ทงหน้าไหม
ใส่
โอ้ย
สิหาขี้ดินไปถมขึ้นเป็นภูเขา
เอาเปิดมากคือเร็วเถอะเขา
นี่นี่นี่อันนี้อันนี้
แต่ว่าตาเงินว่าตอนเฮาอั่นเฮ็ดพิธีหยังน่ะมัน
เนาะ มันมากคือเดียวเสีย
อ่า
ค่ำ
มันกลับแม่
อันนี้ดูหันไปดูอันนี้คือกระเช้าคิดตัน
ไหนคะ
นี่ค่ะ เข้าไปดูเลยค่ะ นี่นี่มาแล้ว
โอ
โอ้
โอ้
ยบอเด้อ
ย
กระจกป้ากระจกทั้งอันเลยอ่ะ
เขาชิลมาก
กระจกทั้งอันเลยอ่ะ
บ่บัดกลับแม่คือเร็วเสียบัดตอนมาซ่าวะ
เอาเร็วดอกอะ
เราต้องนั่งดิ
มันก็สิลงไปผลไปแบบนี้เนาะ
ถึงแล้วนี่
ฮะ
จะ
เหลืออีก
ถึงแล้วเหรอ
ถึงแล้วเลยอัน
อันหนึ่งจะถึงแล้วเหลืออีกอันหนึ่ง
ยังวะ
อันหนึ่ง
เอา
เร็วบ่
แมน
เอาเร็วแท้
นี่แม่หอดทะเลเหรอแม่
ขามลูกนี่ไปกะฮอดแล้ว
โอ
ขากลับเร็วมาก
้
จับดีๆเด้อยายไรเขาว่า จับราวหน่อยเขาว่าอย่างงี้
ขากลับมันเหมือน
ปล่อยโอเคอยู่ช่วง
จับราวเขาบอกจับราวอืม
เบิดจักบาทเนาะไปเฮ็ดใส่หน้า
ขากลับโอเคอยู่
นี่เสียวมองนี่ละเสียวมองนี่ละเสียวตรงนี้แหละขึ้นมาสูงสูงๆไม่เสียวเสียวตรงนี้
เติมน้ำมันก่อนค่ะ เติมน้ำมันก่อน
เจ๊ลายจ่ายเด้อ
โอ้
เติมน้ำมัน
อุ๊ย
นี่จะคนหัวเราะ
เจรใจนะ
แม่แม่อะไรนะที่เขาจะไปรอเขาให้ไปเจอที่ดิสอะไรนะ
แม่จีราพร
แมคโดนัลอะไรเนี่ย
แม่เดแอนนาแม่จีราพรนั่นแหละ แม่ที่เอาขนมมาให้เมื่อวานอ่ะกระเป๋าลากอ่ะ
เออ เขาบอกว่าให้ไปเจอที่
ใน
อะไรไหม
แม่ค่ารถส่งอย่างแล้วค่ารถลูกเบิร์ดแล้วขึ้น
โอ้เบรกเบรกเด้อขั้นหลังอะเบรกเบรกเบรก
เฮ้ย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 ตามกันได้ เอามันจะสิจะถึงแล้วเหรอ
ใช่นี่ลงทะเลแล้ว
ใช่นี่โอ้ดูให้ดู
ยังไม่ถึงหรอกมันมีอีกลูกนึง
ไปค่ะทุกคน
โอ้โห
ลงแล้ว
เอาขา
เฮ้ยโอ้อะไร
พี่เปาเราตอนลง
ไปบ่ได้เสียวอีหลี
พ่อแมน กูเสียวแบบมัน
โอ
ใส่คือว่าบ่ยานใส่คือ
เลยแบบ
้
ว่าบ่ยาน
ตาย
ไม่ถ้ามันนิ่งอย่างนี้ไม่โอมันโอเค
ตาย ตายแล้วบอสโจ
ถ้ามันขึ้นไปปุ๊บ มันมันจะมีความกระตุก
โอ้ย
ไหนไหนเราลงไปนะ
กระชากไง
เพราะว่าปฏิบ่ตื่นก็
อันนู่นเหรอ
บ่
ยังตื่น
เออ
สูงแง่งเนาะ
วันนี้มันสูงแบบสั้นลงเลยเด้อนั่น
อันนี้สนามบินครับพี่น้อง
คิดดูดิขนาดเราอยู่สูงขนาดนี้
มันชันแต่เราไม่ได้ชันหรอกเราก็ไปเรื่อยๆไปเรื่อยๆ
เออ
เบรกแล้ว
ปลาเสียว
ปล่อยไหลไปเรื่อย
เบรกแล้ว
เสียวหูขี่เลยวะ
คอย คอยรับตาเด้อ
เบรกแล้ว
อีหลี
คอยรับ
เบรกแล้ว
บอ
ตาเด้อ
มันมันมันคือมีระบบเบรกเนาะอยู่เทิงสลิงเนี่ยมันต้องค่อยๆเบรกลงไปมึงสิเนาะ
อันนั้น
เสียว
ๆนี่ เราได้ดูเครื่องบินกำลังจะ take off แล้วนะครับนู่น
ถ้าบ่มีว่าระบบปุ๊บข่อยว่าแล่นลืดแล่นใส่ไล่กันไปเลยเนาะคือสิแบบขี่รถไฟเหอนี่เนาะ
คอยสิบ่คืนอีกตลอดชีวิต
ข่อยสิขึ้นคือเก่าหั่นล่ะพาข่อยไปนะ
ป้าเท่าหัวอ้อมมาไก่เนาะ
อ้อมไกลมาทางนี้เบิ
อ้อมเขา
นู่นเครื่องเครื่องบินลงฝั่งนู้นนี่ฝั่งนี้ขึ้นแล้วนะครับ
ด
เตรียมตัวนะครับ
มันมันมันไม่ใกล้หรอกมันยังไม่ถึงเลย
ตัวนั้นก็สิพุ่งขึ้นคือกันเด้นั่น
นั่นเตรียมตั้งลำแล้วครับ
หมายถึงว่าจากหอนโรงเรียนมันนี่ก็ไกลคักซะเดะ
ใส่หมองเฮาอยู่หมองได้บ่นี่หมองเฮาสิลงอ่ะ
พูดยกโค้ง
พูดเนาะ
เห็นไหม
ฟังพูด
มาแต่ทางพุ่น
ต้องเลี้ยวเลี้ยว
อ๋อ ตรงโค้งอ่ะอ๋อ
ต้องเลี้ยวขวาไปอีก
ข้ามเขาสี่ลูก ผู้เพิ่น
นั่นเครื่องบินเตรียมแล้วนะคะ
ผู้เพิ่นไปเฮ็ดเพิ่นก็ไปจั่งใดเอา อั่น
เนาะ
ขนใส่เกวียนบ่ไปอุปกรณ์
พี่เปาอย่ายืนพี่เปามันเสียว
อีหลี
บ่ค่อยอยากเบิ่งข่อยบ่กระตุก
คนเก่งมากจริง
เพิ่นเอาสลิงขึ้นจั่งใดซั้นเดะ
ไปแล้ว
โอ้ พี่น้องนะครับ
มนุษย์นี่เก่งมาก
ขนาดเป็นเกาะน้อยๆนะครับ ยังมีภูเขามีแบบ
พัดเขาเขาจะเอา
อันนี้เล็กกว่ากรุงเทพเราอีกนะ
ใช่
แสดงว่าเขา
ใช่ไหม
ใช่ครับ ทั้งเกาะเนี่ยคือเล็กกว่ากรุงเทพเราอีก
ในเกาะ
มีทรัพยากรแบบ
อืม
แล้วอัน อันนี้คือเอาขี้ดินทรายมาถม
สุดยอด
สุดยอดอัศจรรย์มาก
เป็นสนามบิน เอาดินทรายมาถมหนามบินเนี่ยทำสนามบิน
เอาดิน มาถมเลยเหรอ
แมนเอาดินมาถม
เขาดูด
ถมทะเลแม่นน่ะไหม
ดูดไส้เขาดูด
แมนถมทะเลบักคาบักแน่นี่นั่น
เก่งเนาะคนอย่างไรเนาะ
สนะสนามบินนี่คือถมทะเล
ถมทะเลทำ
ตอนมาใหม่ๆมีรันเวย์เดียว ตอนนี้รันเวย์สามรันเวย์แล้ว
เขาถมไปเรื่อยๆไง
สมัยก่อนน่ะนั่นน่ะ อันนี้คือรันเวย์ดั้งเดิมอยู่นู่น
ป๊าด
อันแรกเลยเหรอ
ใช่ครับ
เขาเก่งเนาะ
มันถมมันถมไปเรื่อยๆอ่ะ
เก่งแล้วก็สปอร์ตมากเลย
เราต้องข้ามทะเลอีกใช่ไหมนี่
นี่อ่ะแต่เราเลี้ยวข้ามไอ้อันนั้นอันน้อยๆไหม
ข้ามไงนี่ไง
เนี่ยยังไม่ข้ามนะพ่อ
แต่ว่าอันนี้มันต่ำลงแล้ว
โอ้ยมันเหลืออีกนั่นนี่โอ้
นี่มาแล้วเครื่องบินขึ้นแล้วกำลัง take off แล้วครับ
โอ้ยร้อนหน้า
อ่านี่
ซ้ำพี่น้องเลยมาเที่ยวน้ำเฮานี่แหล้ว
ดูดิเครื่องบินเหลือลำอีทเดียวเอง
อีหลี
ความสูงของเรานู่นนู่นขึ้นแล้ว ขึ้นแล้วนู่นนู่น
อันละเราก็สิแล่นจวดจวดจวดจั่งซั้น
โดเรมอน
โอกิเดกิโดโอ
อาจุโดทะเลฮะ
โอ้
อามาเด้อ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 
นั่นขึ้นแล้วขึ้นแล้วขึ้นแล้ว
แน่ร้อนนะ
เมียนะพอเด้
น่าเห็นไหม
เปิดขึ้นแล้วป้า
แล้วมันก็จะไหลลงอีกนะเนี่ย
เครื่องบินก็สิแล่นประมาณส่ำเราขี่นี่อยู่บ่หรือว่าสูงกว่านี้
แล้วเจอกันคลิปต่อไปค่ะพี่น้อง.